ประทับใจนนกุล ไม่ไปญี่ปุ่นกับครอบครัว เพื่ออยู่ซัพพอร์ตแอฟทักษอรในงานคุณพ่อ เรียกได้ว่าในตอนนี้หลายคนก็จับตามองในความสัมพันธ์ของแอฟทักษอร นางเอกสาวชื่อดังกับนนกุล พระเอกหนุ่มรุ่นน้อง หลังจากได้เห็นการให้กำลังใจและคอยอยู่เคียงข้างกัน ในงานของคุณพ่อแอฟทักษอร ล่าสุดในรายการทัวร์มาลงพิธีกรสาว เป๊กกี้ศรีธัญญา ได้พูดขึ้นมาว่า ทราบข่าวจากวงใน โดยปกติแล้ว นนกุลจะต้องอยู่กับครอบครัวที่ญี่ปุ่นในวันที่แอฟทักษอรจัดงานให้คุณพ่อ แต่ตัดสินใจที่จะไม่ไปทริปญี่ปุ่นกับครอบครัว เพื่อจะอยู่ซัพพอร์ตแอฟทักษอร ซึ่งพิธีกรก็บอกว่า ถ้าเขาจะคบกันจริงๆ อายุก็ไม่ใช่ตัวเลข